สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับตุ๊กตา Honda นวมินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถยนต์ Honda City hactback นะคะ เป็นรุ่น SV เลยนะคะสำหรับวันนี้ ไฟหน้าของในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตกแต่งในส่วนของรังผึ้งค่ะ โดดเด่นดีไซน์ไม่เหมือนใครเลยนะคะ นี่เลย มือจับทั้งสี่บานประตูของเราเนี่ยก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมด้วยเช่นกันนะคะ เพิ่มความหรูหราทันสมัยเข้ามามากขึ้นค่ะ และไฟท้ายของเราเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยเลยนะคะ เพิ่มความชัดเจนคมสว่างได้มากขึ้นค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยเพียงแค่เราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเราก็จะเห็นภาพหน้าจอได้อย่างชัดเจนเลยค่ะสำหรับกรณีที่เรามีการถอยรถยนต์ค่ะ มากันค่ะ เรามาชมด้านในกันเลยนะคะสำหรับแผงประตู ของเราจะเป็นแบบสวิตช์ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นทั้งในส่วนของเรื่องระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แบบอัตโนมัติกระจกมองข้างแบบพับเก็บไฟฟ้าด้วยเช่นกันค่ะ พวงมาลัยของเราจะหุ้มหนังเลยนะคะ เพิ่มความหรูหราเข้ามามากขึ้น มาพร้อมกับปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์โทรศัพท์ด้วยเช่นกันค่ะ หน้าจอแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะคะ รุ่น SV จะตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมากๆเลยค่ะ และสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถแยกพับเก็บได้แบบอเนกประสงค์เลย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับในรถรุ่น SV hactback คันนี้เนี่ยอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารหรือว่าเบาะด้านหลังค่ะ ยางอะไหล่ของเรานะคะก็เก็บแบบเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่าง นะคะ ตามนี้เลย มาลองชมด้านซ้ายกันดูบ้างนะคะ เป็นไงบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย แม็กในรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบสิบห้าเลยค่ะ ฝาท้ายของเรานะคะเปิดปิดได้กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น เอส วี ราคาจะตั้งอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้สีขาวมุกค่ะ ก็จะมีค่าสีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคารถยนต์ของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ออกไปใช้ชีวิตที่เราชอบ ฝากกดติดตามตุ๊กตา Honda น้องไวมินด้วยนะคะ บ๊ายบาย